Turning this a ongoing, ongoing, ongoing thing.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งวดนี้รวย Channel สองเจ้าดังชนกัน ห้า ตัวเด่น เดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ หวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เลขดังงวดนี้หวยรัฐบาล หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังต้องจับตาเลขเด็ดเลขดัง เลขเด็ดงวดนี้ หวยไทยจากคนดังอย่างแม่น้ำหนึ่ง เจ๊ฟองเบียร์ เจ๊นุกบารมีมหาเฮง ดุยพรัน หวยเนนน้อย คนไทยบ้าน หวยกุยเซาะกราว หวยเดลินิวส์ หวยไทยรัฐเดลินิวส์ เลขเด็ดงวดนี้ไทยรัฐเดลินิวส์ วันนี้เรารวบรวมหวยรัฐบาล แนวทางหวยไทย เลขดังทุกสำนัก มาให้คอหวยได้ติดตามไว้เป็นแนวทาง ในงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน หกห้า นี้ ก่อนที่เลขจะหมดแผง ทำให้หาซื้อเลขเด็ดเลขมาแรงไม่ได้ เลขเด็ดงวดนี้เราจะไม่ปล่อยให้เสียเวลา นับหนึ่งใหม่ไว้เท่าไหร่ เราจะได้เปรียบคนอื่น เช่นเดียวกับเลขเด็ดงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกห้า ที่จบไปแล้ว เริ่มต่อทันที พร้อมเลขเด็ดหลายตัวที่น่าสนใจ เริ่มปล่อยออกมาแล้ว เช่นเดียวกับเลขเด็ดจากสำนักพิมพ์ดัง ที่งวดก่อนหน้านี้ก็ปล่อยออกมาตั้งแต่ต้นต้นงวด แต่งวดนี้เร็วกว่างวดที่แล้ว ล่าสุดเลขเด็ดจากสำนักดังและผลงานดี ทำดีหลายงวดติด เป็นที่จับตามองของคอหวยอยู่ไม่น้อย นั่นก็คือเลขเด็ดจากหวยเดลินิวส์และบางกอกทูเดย์ที่ฝากผลงานที่น่าประทับใจไว้ในหลายๆงวดที่ผ่านมา ถึงแม้ว่างวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกห้า จะพลาดไป แต่เชื่อว่างวดต่อมาอย่างวันที่ สิบหก สิงหาคม หกห้า คอหวยจะไม่ปล่อยผ่าน อีกทั้งงวดนี้ชนสนั่นจังๆถึง ห้า ตัวเด่น มีหมายเลข ห้า เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด เดลินิวส์บางกอกทูเดย์ หวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เลขเด็ด สอง ตัวตรง หมายเลข ห้า เก้า ห้า สอง เก้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เลขรอง สอง ตัวตรง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ สอง เจ็ด งานนี้ใครจะดวงดีดวงเฮงคงต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วค่ะหากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางเลขเด็ดเลขดัง สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทั้งนี้ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Bright ที วี หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องงวดนี้รวย Channel และทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Turning this a ongoing, ongoing, ongoing thing.